เจ้าเบนซ์กับ BM 2 คันนี้ราคา 599,000 บาทเท่ากัน
9,000 บาท
เครื่องเป็นเครื่องดีเซล อัตราเร่งดี ประหยัดน้ำมัน
คือคันนี้ต้องบอกก่อนว่าข้อดีอ่ะมันได้ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสติ๊กเกอร์กันรอยมาเห็นปะ เห็นเงาเงาพวกนี้จริงๆไม่มีขนแมวเลยนะเพราะว่าถึงรอยมีรอยขนแมวเราก็สามารถดึงสติ๊กเกอร์กันรอยออกได้ Mercedes-Benz CLA 250 วงเล็บ
CLA 250
250 AMG
AMG
พอมันเป็นกระจก frameless อ่ะ เวลาแม่งเอากระจกลงหมดอ่ะ มันจะให้อารมณ์เหมือนรถแบบสปอร์ตคูเป้เหมือนกันนะ
สวัสดีครับ อยู่กับ Car Collection รถสวยคุณภาพดีราคามิตรภาพนะครับ แล้ววันนี้เรามีรถมานำเสนอ 2 คัน เป็นแบรนด์คู่แข่งกัน
คู่แข่งตลอดกาล
ฝั่งยุโรปนะครับ เจ้าเบนซ์กับ BM 2 คันนี้ราคา 599,000 บาทเท่ากัน
9,000 บาท
ทีนี้ก็มาดูกันว่าใน 599,000 บาท BM ได้อะไรบ้าง เบนซ์ได้อะไรบ้าง ไปดูกันครับ
มาเริ่มจาก BM ก่อนเลยเอิร์ธ
BM นะครับ คันนี้เป็น BMW 520d ปี 2015
LCI
LCI แล้วเป็นเครื่องดีเซลนะครับ รถเนี่ยขนาดใหญ่แน่นอน เพราะซีรีส์5แล้วก็เครื่องเป็นเครื่องดีเซล อัตราเร่งดี ประหยัดน้ำมัน ที่สำคัญขับเดินทางไกลนะ ช่วงล่างมั่นคงมาก
สบาย
ทีนี้ลองมาดูรอบคันกันว่าภายนอกเนี่ยได้อะไรบ้าง
อย่างแรกเลยก็จะเป็นไฟหน้าครับผม พอเป็น LCI แล้วอ่ะ ตัวก่อนมันจะเป็นไฟเลี้ยวตรงนี้ แล้วก็ layout ไฟหน้าจะไม่เหมือนกัน อันนี้เห็นได้ชัด
ไอตัว ชิ้นหน้าข้างล่างนี้ก็ไม่เหมือน
ใช่ชิ้นหน้านี่ก็ไม่เหมือน คือรายละเอียดมันยิบย่อยครับ แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ถ้าเทียบกันกับตัวก่อนกับตัวหลัง แต่ดูเราดูเผินๆอ่ะ จุดหลักๆก็จะมีไฟหน้า
ไปท้าย
แล้วก็ไฟท้ายที่เป็น LCI จะเป็นแบบนี้3เส้น
รวมถึงล้อแม็กได้ไหม
ล้อแม็กด้วยแต่ว่าล้อแม็กก็
รายละเอียดเล็กน้อย
รายละเอียดเล็กน้อยปรับเปลี่ยนกันได้
ใช่
จุดหลักๆเนี่ยจะเป็นไฟหน้าไฟท้าย ก็ในส่วนของภายในนะครับคันนี้พอด้วยความเป็นซีรีส์5ก็จะได้ระบบ Air Digital มา แล้วก็บวกกับเกียร์ ZF 8 Speed นี่ทำให้เครื่องดีเซล 2.0 ของ BMW F10 นี่ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นครับ มารวมถึงกับมี auto brake hold ให้เป็นเบรกมือไฟฟ้า แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวา แล้วก็ ตัวจอ iDrive เนี่ย ปกติแล้วของ F10 มันจะเป็นรุ่นเก่า ทางเราได้เปลี่ยนเป็น Android ให้แล้วเต็มระบบ Apple CarPlay Bluetooth อะไรได้หมดเลย
ที่สำคัญนะสภาพลองดูดิตรงกลางเห็นไหม
คือคันนี้ต้องบอกก่อนว่าข้อดีอ่ะมันได้ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสติ๊กเกอร์กันรอยมาเห็นปะ เห็นเงาเงาพวกนี้จริงๆไม่มีขนแมวเลยนะเพราะว่าถึงรอยมีรอยขนแมวเราก็สามารถดึงสติ๊กเกอร์กันรอยออกได้
สภาพข้างในสวยมากเลยเนาะ
แล้วก็ ปรับพวงมาลัยเนี่ยพอเป็นซีรีส์5ขึ้นไปอ่ะมันจะได้เป็นไฟฟ้าหมดเห็นปะ เข้าออกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าหมดแบบนิ่มนวลม่านหลังไฟฟ้ามีให้ครบม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างไฟฟ้าทุกอย่างมีให้ครบ cruise control ทุกอย่างมีหมด ไฟในเก๋งอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้ปกติ ไฟแต่งหน้าพวกนี้ติดครบหมดนะครับ ประมาณนี้ มาในส่วนของด้านหลังกันครับ เมื่อกี้อย่างที่เห็นไปเนาะ position ด้านหน้าเนี่ย เป็น position ที่ ผมเป็นคนนั่งขับ คุณดู legroom เหลือประมาณ2กำปั้น headroom ก็ประมาณ2กำปั้น คือแค่นี้ก็ชิลแล้วครับ ทีนี้พอเป็นซีรีส์5ปุ๊บเนี่ย มันจะได้เป็นแอร์แถวแถว2มาให้ คือยังไงก็เย็น รถใหญ่แค่ไหนก็เย็น บวกกับ ม่านหลัง แล้วก็ม่านหูช้าง โหดูดิ โคตร privacy บวกกับมีพักแขนมาให้ แล้วก็ มีเป็นที่วางแก้วมาให้ครับ คือนั่งข้างหลังเนี่ย เดินทางไกลบอกเลยว่าชิล และในส่วนของด้านท้ายนะครับ สังเกตก่อนเปิด พอเป็นไฟ LCI แล้วว่ามันจะให้ความสวยงามแบบนี้ เป็น LED แล้ว พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายค่อนข้างกว้าง คือมันก็ต้องกว้างตามสไตล์ของซีรีส์5ใช่ไหม บวกกับที่เก็บของตรงนี้ คุณดูความลึกมันนะ อันนี้ลิตรครึ่งนะ ไม่ใช่ขวดเล็กนะครับ ลงได้เลยหายไปเลย พื้นที่เนี่ยน่าจะวางถุงกอล์ฟได้2ถุงใหญ่ๆ แล้วก็ วางกระเป๋าเดินทางเป็นไซส์30 29เนี่ยได้2ใบนี่สบายๆเลยครับ ตัวเครื่องยนต์ก็จะมากับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 Twin Power Turbo นะครับ เป็นบล็อกใหม่แล้วของทาง BMW Series 5 คือจริงๆบล็อกนี้ก็ใช้กับหลาย body เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ค่อนข้าง reliable มาก ทนมาก บวกกับเกียร์ ZF 8 Speed ด้วยก็คืออัตราทดเกียร์อะไรพวกนี้ทำให้รถมันประหยัดมาก อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยถือว่า จริงๆ น้องๆ Eco Car เลยนะ ถ้าขับทางไกลอ่ะ คนที่ใช้ต่างจังหวัดบ่อยๆอ่ะคืออัตราการสิ้นเปลืองนี่เห็นได้ชัดเลยว่ามันประหยัดมาก
สมรรถนะดีขนาดใหญ่ขับดีแต่ประหยัดน้ำมันเท่าอีโคคาร์มาดูของด้าน Mercedes-Benz กันบ้างนะครับ คันนี้จะเป็น Mercedes-Benz CLA
Mercedes-Benz CLA 250
CLA 250
วงเล็บ 250 AMG
AMG ก็คือได้ล้อ AMG จากโรงงานเลยทุกแต่งกันเป็น AMG หมดเลยครับ แล้วก็ คันนี้มีซันรูฟมาด้วยเป็นเขาเรียกไง
เป็น ไม่ได้ ต้องเรียก Panoramic Moonroof
Panoramic Moonroof
มันจะสรุปเหมือนกันไม่ได้นะครับ
โอเค แล้วด้านท้ายไฟก็จะเป็น butterfly นะครับ ไฟ butterfly เหมือนปีกผีเสื้อเลย
เป็นเขาเรียก Butterfly Tail Light
ใช่
มันก็จะมีเป็นเส้น LED อันนี้ติดครบหมดนะครับ
ใช่ แล้วท่อคู่
ไม่มีเส้นไหนขาด
ท่อคู่
ท่อคู่เป็นสไตล์ AMG
ใช่ ก็คือถ้าในมุมของเบนซ์เนี่ย ก็จะได้ความสปอร์ต
สปอร์ตล้อแม็กก็มากับลาย AMG นะ ของเดิมโรงงานขอบ
ใช่
17 นิ้ว
ได้ของขนาดที่กระทัดรัด ได้ความโฉบเฉี่ยว ได้ feeling แบบสปอร์ต เรามาดูภายในกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ สังเกตก่อนเลยความสปอร์ตนี่คือกระจก ประตูกระจก frameless นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่กับรถสปอร์ตทั้งหลาย รถคูเป้ แต่คันนี้เป็นรถ4 ประตู
เป็นรถ4 ประตูที่ได้ frameless มาด้วยเนาะ
frameless มาด้วย แล้วความสปอร์ตต่อมาก็คือ
เบาะ
เบาะครับ เป็นเบาะหนังสีดำเย็บด้ายสีแดงตรงกลางเนี่ยเป็น feel Alcantara บอกเลยว่าสปอร์ตสุดดำแดง Alcantara มาต่อที่พวงมาลัยพวงมาลัยก็สีดำ
พวงมาลัยนี่ก็สไตล์เบนซ์ในปีนั้นๆเนาะเป็น Ecosystem เลยเพราะว่าSLK
ใช่
E-Class C-Class C Coupe E Coupe ก็ใช้แบบนี้หมดเลย
ใช่และเย็บด้ายสีแดงมาด้วย feeling การขับขี่นะครับ ก็จะเป็นให้ความรู้สึกสปอร์ตเลย เรือนมงเรือนไมล์ detail พวงมาลัย
ม่านวัดนี่โคตรซิ่งเลย
ใช่ และที่สำคัญของความสปอร์ตคือด้านบนครับ บอกเลยว่า Panoramic Moonroof นะครับ กว้างแล้วก็โอ้โห สว่างมากๆ เวลาขับรถนี่โหเปิดมานี่ feeling ดีสุด คือมันต่างกับซันรูฟยังไงก็คือเขามีขนาดใหญ่กว่า นี่ครอบไปถึงด้านหลังเลย ปกติซันรูฟก็จะแค่ประมาณนี้ แต่อันนี้คือ กว้างอลังการอลังการเลยครับ ผมว่าค่อนข้างเหมาะกับวัยรุ่นนะ เป็นรถที่ ขนาดกำลังดี เล็กกระทัดรัดใช้ในเมืองสะดวกสบาย แล้วก็อัตราเร่งดี ด้านท้ายนะครับก็ ดีไซน์เบาะหนังล้อกับด้านหน้านะครับ สีดำเย็บด้วยสีแดง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยยังเป็น Alcantara อยู่เหมือนเดิม ครับขนาดนะภายนอกดูเหมือนจะเล็กดูเหมือนจะอึดอัดนะ แต่พอมานั่งจริงๆอ่ะไม่ได้อึดอัดอย่างที่คิดนะครับพื้นที่เข่าก็ยังเหลือพื้นที่หัวก็ยังเหลือ ยังนั่งได้ยังไม่รู้สึกอึดอัดนั่งได้ แล้วก็ ด้านหลังมีที่วางแขนมาให้ด้วย ที่วางแก้ว2ตำแหน่ง
พอมันเป็นกระจก frameless อะ เวลาแม่งเอากระจกลงหมดอะ มันจะให้อารมณ์เหมือนรถแบบสปอร์ตคูเป้เหมือนกันนะ
เนี่ยดูดิ
เห็นปะมันจะไม่มี frame แบบ
ไม่มีเสาไม่มีคานมา
เหมือนรถคูเป้เหมือนรถพวก SLK อะไรประมาณเนี้ย สวยนะเว้ย
โคตรเท่
เบาะแถวสองอ่ะพอมันเป็นรถแบบเนี้ย แต่ว่าบางคนแบบอาจจะซื้อไปใช้งานแล้วมีแบบใส่ของชิ้นใหญ่ๆบ้างเบาะหลังมันสามารถพับได้นะ เออ เดี๋ยวเราลองพับให้ดูหน่อย
มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายที่เก็บสัมภาระเนี่ยจริงๆแล้วก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ค่อนข้างลึกเลย ทีนี้อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้เราพับเบาะเข้าไปเนี่ย เห็นไหมพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มค่อนข้างเยอะเลย จะใส่ถุงกอล์ฟใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยสบายครับผม ส่วนเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่อง 2,000 cc เทอร์โบนะครับของทาง Mercedes-Benz เป็นเครื่องเบนซิน แต่ให้พละกำลังค่อนข้างดีเลย และตัวรถเขามีขนาดเล็ก บวกกับเครื่องขนาดนี้ อัตราเร่งบอกเลยว่าดีมากๆ แล้ว feeling การขับขี่เนี่ย เท่าที่ไปลองขับมา ให้ feeling แบบสปอร์ตเลยแน่น
เพราะว่า เป็นเกียร์7 speed
ใช่ แน่น แน่นแล้วหนึบแล้วแต่ออกจากกระด้างนิดนึงนะ ต้องยอมรับว่ากระด้างนิดนึงซึ่งวัยรุ่นน่ะชอบมากแน่ๆ แต่ผู้ใหญ่อาจจะต้องคิดนิดนึงครับแต่
ผู้ใหญ่ต้องคิดนิดนึงเพราะด้วยขนาดรถที่โอเควันนี้เราเทียบกับซีรีส์5มันก็จะดู
ใช่ ใช่
weight อะมันต่างกัน
ใช่
หลาย segment อยู่
แต่สไตล์ค่อนข้างชัดเจนแยกฝั่งได้ชัดเจนเลยแต่
ใช่แยกฝั่งได้ชัดเจนว่าใครควรจะต้องไปทางไหน
ถ้าเป็นคนเท้าหนักๆชอบคันเร่งตอบโจทย์นะขับสนุกขับสนุก
มุดดีมุดดี
ใช่ feeling พวงมาลัยเอ่ย feeling ช่วงล่าง
คม พวงมาลัยคมมากมุดดีมากช่วงล่างดี
ใช่
เพราะว่ามีโหมดให้เลือกก็มี
ขับสนุกมาก
economy sport manual เนาะปกติ
ใช่ ก็ประมาณนี้
อ่ะเรามาสรุปกันดีกว่าว่า จริงๆแล้วอ่ะ
ถ้าถามว่า
คันไหนเหมาะกับใครจริงๆมันก็บ่งบอกชัดเจนโดย
ใช่
segment ของรถแล้วเนาะ
ใช่
คือสำหรับ F10 อ่ะผมมองว่าคนที่ซื้อไปใช้งานต้อง เป็นคนที่ชอบความนิ่มนวลอ่ะซึ่งก็ คนที่จะ concern เรื่องนี้ก็ไม่ใช่กลุ่มวัยรุ่นอยู่แล้ว
ใช่จะเป็นผู้ใหญ่นิดนึง
แล้ว ใช่เพราะว่า อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เดินทางไกลบ่อยๆเดินทางเยอะๆเดินทางบ่อยๆเพราะว่าด้วยเป็นเครื่องดีเซล
อ่า
อัตราการสิ้นเปลืองที่มันทำได้มันจะค่อนข้างดีกว่าเครื่องเบนซินอยู่แล้ว
ความมั่นคงในการขับขี่ความเร็วสูงระยะไกลอะไรเงี้ย
อืม ใช่ขับไกลมันจะเหนื่อยน้อยกว่ารถเล็กๆอยู่แล้วแหละ
ใช่
แล้วก็ด้วย option ด้วยอะไรพวกนี้ด้วย interior ด้วยอะไรต่างๆเขาจะค่อนข้างโตหน่อย
โตหน่อย
พูดว่าโตหน่อยแต่มันไม่ได้แก่นะแต่มันจะดูแบบมีความเป็นผู้ใหญ่สุขุมหน่อยภูมิฐานนิดนึง
ภูมิฐาน ภูมิฐานใช่ คือมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เลยอันเนี้ยใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยเพียงพอใส่คาร์ซีทสบาย
ใช่ ในส่วนของ Mercedes เนี่ย CLA
ในส่วนของ
250 เนี่ย
CLA 250เนาะ
ภาพลักษณ์ก็ชัดเจนอยู่แล้ว ความเหมาะสมของคนที่จะซื้ออันนี้ไปใช้หลักๆเลยอ่ะเต็มที่วัยรุ่น
วัยรุ่นจริงๆจริงๆวัยทำงานก็พอได้
นะ แต่ยังมีความสปอร์ตอยู่ในตัวยังต้องการความเร้าใจ
เพราะว่า
นักศึกษาเอ่ยพนักงานออฟฟิศที่อยู่ในเมืองใช้ชีวิตคล่องตัวรถกระทัดรัดอัตราเร่งดีหาที่จอดง่ายหาที่จอดไม่ยาก
เพราะว่า character มันชัดเจนอะ character มันสปอร์ตคุณก็ดูหลังคาที่มันลาดลงไปเห็นปะ
ใช่ ใช่ ใช่
character รถอะมันจะเป็นออกไปทางสปอร์ตแค่เป็นสี่ประตูเฉยๆ
ใช่แล้ว
ถามว่าความสะดวกสบายความนั่งโอความโอ่โถงความอะไรพวกนี้มันสู้ซีรีส์5ไม่ได้อยู่แล้วด้วย segment รถ
ใช่ ใช่
ของมันหลักๆอยู่แล้วอะที่บอกไปเมื่อกี้ว่า สำหรับคนที่เดินทางไกลๆไม่ใช่ว่าคันนี้เดินทางไกลไม่ได้นะ
เดินทางไกลได้
มันเดินทางไกลได้แต่ว่าถ้าเทียบกันนะเพราะวันนี้เรามาเทียบกัน2ตัว
อ่า
ยังไงซีรีส์5
ก็สบายกว่า
มันก็สบายกว่าอยู่แล้วอันนี้ต้องพูดตามหลักความเป็นจริง
ใช่แต่กลับกันในเมืองเจ้านี่ก็จะคล่องตัวกว่าหาที่จอดง่ายกว่ามุดเมิดอะไรมันก็สะดวกกว่าทีนี้ขึ้นอยู่กับ
อืม
คุณผู้ชมนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยเหมาะกับสไตล์รถแบบไหนเหมาะกับคันไหน
ใช่ เราก็จะไปตัดสินไม่ได้ว่าคันนี้ดีกว่าคันนี้หรือว่าคันนี้ดีกว่าคันนี้มาแล้วแต่จุดประสงค์แล้วแต่
ใช่
purpose ของลูกค้าที่ซื้อไปใช้งานใช่ป่ะ
ใช่ ใช่และคำพูดของพวกผมจะไม่มีค่าเลยถ้าลูกค้าไม่ได้มาลองขับ อยากให้ทุกท่านที่ชอบหรืออะไรมาลองขับครับแล้วก็มาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วก็รับรู้ feeling นั้นด้วยตัวเอง
อืม
ในส่วนของเรื่องราคานะครับ2คันนี้เราขายเท่ากันเลยที่ 599,000 บาท ก็คือท่านใดถูกใจแบบไหนไม่ว่าจะเป็นรถที่ดูมีขนาดใหญ่ใช่หรือจะต้องการความสปอร์ตความสนุก
คลาสใหญ่หน่อย
ท่านเลือกได้เลยราคาเท่ากันครับผ่อนประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นครับทั้ง2คันเลย
แถมประกันชั้นหนึ่งทั้งคู่
แถมประกันชั้นหนึ่งทั้งคู่
จริงๆถ้าเกิดว่ายังไม่มี choice ในหัวคืออยากได้รถใช้งานเป็นรถยุโรปสักคันหนึ่งไม่ได้ ว่าจะต้องมีครอบครัวไม่ต้องอะไรเจาะจงมากจริงๆอ่ะถ้ามาลองสองคันอ่ะ
ยังไม่ได้เจาะจงมา
มันจะเห็นภาพ
ใช่แล้วจะตอบโจทย์ตัวเองได้ชัดเจน
แบบชัดเจน ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับเรียนเชิญที่ Car Collection ครับหรือทักมาสอบถามกันได้ถึงเรื่องรายละเอียดของ2คันนี้ ในเพจ Car Collection ครับหากใครที่เห็นคลิปนี้แล้วผมฝากกดติดตามเพจ Car Collection ไว้หน่อยนะครับเพราะทางเราจะอัปเดตรถเข้าใหม่ตลอดเวลาและถ้าท่านใดสนใจสามารถกดมาสอบถามแอดมินได้ขอคลิปรีวิวได้เรายินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยครับผม